จริงๆโจทย์มันง่ายมากเลยครับผมคิดแบบวิศวะเลยครับ วิศวะมันตั้งโจทย์ง่ายๆว่าเราอยากรายได้เพิ่มทำยังไงรายได้เพิ่มมันมีอยู่แค่2อย่าง ไม่ทำให้ผลผลิตเยอะขึ้นก็ต้องปรับปรุงราคาขาย ถูกต้องไหมรายได้มันคือผลผลิตคูณด้วยราคาขายสมการง่ายๆมาก ผมเรียนจบทางด้านวิศวะมาครับผมเป็นวิศวะนาโนเทคโนโลยีแล้วก็ได้มีโอกาสไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นต่อทำเกี่ยวกับพวกเซมิคอนดักเตอร์ คราวนี้เนี่ยพอได้เรียนจบกลับมาเนี่ย พื้นเพที่บ้านผมทำเกษตรอยู่แล้วคุณพ่อคุณแม่ทำเกษตรอยู่แล้วทำทั้งสวนกล้วยไม้แล้วก็สวนมะนาวตั้งแต่สมัยผมจำความได้แล้ว ตอนนั้นน่ะตลาดเฟรียมันค่อนข้าง happen ก็คือค่อยๆเป็นตลาดค่อยๆเกิดตลาดเฟียก็คือตลาดพวก Artbox ตลาดเลียบด่วนผมเป็นเจ้าแรกๆที่ไป Artbox เลย ก่อนหน้านี้จะมีแค่ตลาดนัดยังไม่มีตลาดเฟียตลาดวัยรุ่นคราวนี้เนี่ยผมก็เริ่มไปตลาดตั้งแต่ตลาดจตุจักรครับผมที่มันอยู่ในบาซ่าที่มันอยู่หลังจตุจักรสมัยจตุจักรเก่าเนี่ยก็เราเริ่มไปออกไปขายสิ่งที่เราเอาไปขายก็คือน้ำมะนาว คือก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่า ทำไมเรากินน้ำมะนาวปั่นมันได้รสชาตินี้นะแต่ถ้าเราจะกินแบบขวดอ่ะมันจะกลายเป็นแบบพวกชเวฟพวกนู่นนี่นั่นจะเป็นอีกรสชาติ flavor หนึ่งทำไมมันไม่มีคนเอารสชาตินี้มาใส่ขวดซะ ผมแล้วประกอบกับที่ตอนนั้นราคามะนาวมันถูกมากเราก็เลยทำสินค้าตัวนี้ออกมา เป็นเจ้าผมมองว่าเราเป็นเจ้าแรกเลยดีกว่าที่ทำผมคิดแบบวิศวะเลยครับ วิศวะมันตั้งโจทย์ง่ายๆว่าเราอยากรายได้เพิ่มทำยังไงรายได้เพิ่มมันมีอยู่แค่2อย่างไม่ทำให้ผลผลิตเยอะขึ้นก็ต้องปรับปรุงราคาขาย ถูกต้องไหมรายได้มันคือผลผลิตคูณด้วยราคาขายสมการง่ายๆมาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากกำหนดราคาขายได้คุณต้องเริ่มแปรรูปผมแปรรูปปุ๊บผมรู้แล้วต้นทุนราคามะนาวเท่าไหร่ผมแล้วต้นทุนราคาแรงงานเท่าไหร่ค่าไฟเท่าไหร่ผมคำนวณแล้วพอคำนวณเสร็จปุ๊บต้นทุนเท่านี้ผมอยากขายเท่านี้ผมตั้งราคาขาย ตอนนั้นเราไม่รู้เราไม่เคยประกอบธุรกิจ ออเดอร์เราเยอะขึ้นเรื่อยๆเราไปแตะสูงสุดน้ำมะนาวพร้อมดื่มเนี่ยเกือบเดือนหนึ่งเกือบ 200,000 ขวดก็คือเราทั้งส่งออกส่งไปต่างจังหวัดออกบูธเองบูธที่ผมออกเยอะที่สุดอะวันหนึ่งวัน10 กว่าบูธ10 กว่าบูธหมายความว่าเรามีพนักงานตามเซ็นทรัล 5-6 เซ็นทรัลมีเดอะมอลล์มีออกข้างนอกมีงานเฟียโหช่วงนั้นเก็บเงินสดสนุกมากแต่ เราไม่ได้มีเวลา R&D เลยเพราะว่าออกบูธ10 กว่าบูธอะมันเหนื่อยมาก ลูกค้าถามเราว่า ทำไมมะนาวรสนี้ขมจังเลยไม่อร่อยเหมือนเมื่อก่อนเราก็บอกว่าเราก็ไปคุยกับฝ่ายผลิตคุยว่าคุณมิ้นเนี่ยหนูใช้สูตรเดิมหมดทุกอย่าง สูตรทุกอย่างหมดมาหมดเลยน้ำตาลเท่านี้มะนาวเท่านี้น้ำเท่านี้เราก็บอกเฮ้ยมันก็เท่าเดิมนี่หว่ามันจะผิดได้ยังไงถูกไหมครับเราไม่ได้ R&D เลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมะนาวแต่ละฤดูรสชาติมันไม่เหมือนกัน เราก็เลยมาคิดว่าเฮ้ย คำว่า Lemon Me Farm ที่เราตั้งชื่อมาชื่อมันบอกอยู่แล้วว่า Lemon Me Lemon มีฉันตัวฉันคือมะนาวแต่ถ้าทำไมตัวฉันคือมะนาวทำฉันไม่รู้จักมะนาวเลยฉันรู้จักแค่ว่าแป้นแม่ลูกดกจบแล้วแต่ฉันไม่รู้สายพันธุ์มะนาวอันอื่นเลยนะแล้วฉันมาเคลมว่าของฉันดีของฉันดีดีกว่ายังไง แล้วทำไมมะนาวมันขมสารเคมีที่ทำตัวไหนที่ทำให้มันขมฤดูเก็บเกี่ยวฤดูไหน post harvesting คืออะไรกระบวนการผลิต cold blast คืออะไร เรายังไม่ได้ศึกษาเลยเพราะฉะนั้นตอนนั้นน่ะหลังจากที่มีวิกฤตเนี่ยผมเข้ามหาลัยรัวเลยครับณปัจจุบันเองเนี่ยผมก็ยังมีแลบกับอาจารย์มหาลัยประมาณเกือบ10ที่ในไทยนะครับไม่รวมถึง paper ที่ผมอ่านภายนอกอีกไม่รวมถึงเครื่องจักรที่เรา import เข้ามาอีกจริงๆที่เราปลูกนะครับมะนาวไทยเราจะมีปลูกอยู่3สายพันธุ์ ส่วน lemon เราจะมีปลูกอยู่4สายพันธุ์มะนาวก็จะมีแป้นแม่ลูกดก แป้นเอ็มเซียงแล้วก็แป้นเกษตร แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเป็น lemon จะมี lemon ญี่ปุ่นที่เราปลูกเด่นที่สุดแล้วก็จะมียูเรกาฮาวาย แต่ละสายพันธุ์ก็จะไม่เหมือนกันถ้าตลาด lemon ญี่ปุ่นนะครับปัจจุบันคู่แข่งน้อยมากค่อนข้าง niche มากเลยเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าคนที่ปลูก lemon ส่วนใหญ่ โจทย์แรกที่เขาอยากได้ก็คืออันไหนมันหอมอันไหนมันน้ำเยอะ ซึ่งมันเป็น basic ของ Purpose ของมะนาว แต่โจทย์ของผมมันเปลี่ยนไปเพราะว่าผมมีช่องทางในการแปรรูปของมันให้มันเป็นอย่างอื่นแทน เพราะอย่าลืมว่าโจทย์ของผมผมไม่ได้เอามาทำเครื่องดื่มแล้วเพราะถ้าทำเครื่องดื่มโอเคผมใช้ยูเรกาเพราะมันดีสุดคุณไปเถียงไม่ได้แต่กลับกันแต่เราทำสินค้าเองเราแปรรูปสินค้าเองเราจะมีสินค้าบางอย่างที่มันกินทั้งเปลือก ก็หมายความว่าเราก็สามารถเอาตัวนี้ไปเสิร์ฟได้ซึ่งไปเสิร์ฟได้พอยิ่งไปเสิร์ฟลูกค้าก็จะยิ่งชอบเพราะว่าสินค้าแปรรูป lemon ไม่ค่อยขม จริงๆรางวัลเนี่ยมันเป็นเหมือนกึ่ง milestone ว่าไอสิ่งที่เราทำอ่ะมันถูกทางแล้วนะมันทำให้แบบคนส่วนใหญ่อ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรคนส่วนใหญ่เขา มั่นใจเราว่าเอ้ยเราไปได้ถูกทางนะแต่จริงๆโครงการสิ่งที่ผมได้มากกว่าโครงการมากกว่ารางวัลในโครงการเลยนะอย่างที่ผมไปวันแรกผมไม่ได้แบบว่าจะไปเอารางวัลเลยผมอยากได้ connection มากกว่า เพราะว่าผมมองว่า connection เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากโดยเฉพาะภาคเกษตร ถ้าเราจะรู้ตอนนี้เราก็ turn ตัวเรานอกจากเกษตรแล้วเนี่ยเราก็เป็นผู้รับซื้อแล้ว ภาคเกษตรบางครั้งเนี่ยถ้าผมเดินดุ่มๆไปหาสวนพี่ไม่คุยกับผมนะอันนี้เป็นเรื่องจริงของภาคเกษตรก็ต้องไปรู้จักคนนั้นคนนี้ซึ่งอันนี้ผมได้ค่อนข้างเยอะ